องค์กรระดับโลกถึงกับรับไม่ได้ค่ะ หลังประท้วงเดือดเรียกร้องให้ไทยเลิกใช้ลิงเก็บมะพร้าว เจอคนไทยสวนกลับสุดแสบเลยค่ะ หากคุณผู้ชมคิดว่าแสงแดดเมืองไทยร้อนแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ายังไม่เท่าดราม่าที่กำลังเดือดระอุในโลกโซเชียล เมื่อ peta UK องค์กรพิทักษ์สิทธิสัตว์ระดับโลก ได้เปิดฉากประท้วงหน้าสถานทูตไทยในลอนดอน ด้วยการเทกะทิราดตัวเองค่ะ ซึ่งทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเปลืองของเสียดายมากคุณผู้ชม อีกทั้งยังมีการถือป้ายเรียกร้องให้คนทั่วโลกบอยคอตกะทิไทย อ้างค่ะว่าไทยเนี่ยใช้แรงงานลิงปีนต้นไม้ ซึ่งเป็นการทารุณสัตว์อย่างโหดเหี้ยม เพราะลิงเหล่านี้ค่ะต้องถูกล่ามโซ่แล้วก็ต้องปีนต้นมะพร้าววันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมงเลยทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อแลกกับอาหารประทังชีวิตไปวันๆดราม่าสุดๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งนั่นแหละค่ะทำให้ฝั่งฝรั่งนะคะก็ออกมาวิจารณ์กันแรงเลยว่าคนไทยกำลังหากำไรจากแรงงานสัตว์ที่ไร้ทางสู้ เรียกร้องค่ะให้มีการแบนผลิตภัณฑ์จากไทยทั้งหมดเลย บางคนก็เล่านะคะบอกว่าฉันเนี่ยไปประเทศไทยมา เห็นมากับตาเลยว่าลิงถูกมัดเชือกให้ปีนต้นมะพร้าวทุกคนรอบตัวฉันบอกว่ามันน่ารัก ซึ่งฉันก็พยายามอธิบายว่ามันผิดนะแต่ไม่มีใครสนใจ ฉันเลยรู้สึกขยะแขยงผู้ที่คิดแบบนี้มาก บางคนก็ว่าการทรมานสัตว์นั้นโหดร้าย และไม่จำเป็นเลย เราต้องต่อสู้เพื่อสิทธิของสัตว์ คนต่อมาก็คิดเห็นเหมือนกัน บอกว่าเราเนี่ยต้องช่วยลิงไทยให้เป็นอิสระนะ และหยุดสนับสนุนกะทิจากไทย บางคนบอกว่าเห็นแล้วเจ็บปวดใจเหลือเกิน ไม่รู้ทำไมมนุษย์ต้องทรมานสัตว์ขนาดนี้ มันยากมากที่จะเข้าใจว่ามนุษย์เลวร้ายแค่ไหน ซึ่งนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นเนี่ยโหจริงๆเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชมอ่านไม่หมดเลย และจากโพสต์ดังกล่าวค่ะก็ทำให้เรารู้อย่างหนึ่งเลยนะคะว่าฝรั่งก็ไม่ได้ฉลาดทุกคน เพราะมีบางคนเขาเข้าใจผิด คิดว่ากะทิเนี่ยมาจากการรีดนมลิง ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคุณผู้ชม ลิงกินมะพร้าวเข้าไปเราก็เลยรีดนมลิงออกมาเป็นกะทิหรือเปล่า เหมือนเป็นการรีดนมวัวออกมาเป็นนมสดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเราก็คงจะต้องรีดนมลิงไม่รู้กี่ตัวเนี่ยถึงจะสามารถส่งกะทิขายได้ทั่วโลก ไม่รู้ฝรั่งเขาคิดได้ยังไง แต่ก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีฝรั่งเนี่ยออกมาเถียงกันเหมือนกันนะว่านมช็อกโกแลตเนี่ยมาจากวัวสีน้ำตาล มันก็เลยทำให้เรารู้แล้วว่าเอ้ยมันก็มีคนที่เขาไม่ได้ฉลาดเหมือนกันนี่นา บางคนก็ยังคิดว่าไทยเนี่ยล้าหลัง ยังคิดว่าไทยเนี่ยอุกะอุกะขี่ช้างไปโรงเรียนกันอยู่เลย อาจจะล่าหมูป่าด้วยหอกหรือเปล่า คิดว่าประเทศไทยคงไม่มีเทคโนโลยีหรอก ก็คงจะใช้ลิงเนี่ยเก็บมะพร้าวจริงๆค่ะ ซึ่งหลังจากที่ดราม่ามันออกไปได้ไม่นาน แต่แล้วค่ะเรื่องที่petaไม่เคยคิดมาก่อนก็มาถึงชาวไทยสวนกลับสุดแสบเลยค่ะ เพราะหลังจากที่ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วโลก โซเชียลไทยเนี่ยลุกเป็นไฟ โดนสวนจนฝรั่งต้องอ้าปากค้างค่ะ โดยคนไทยก็สวนกลับไปนะคะบอกว่าบ้านฉันเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ลิงอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่ฉันยังใช้กระต่ายขูดมะพร้าวด้วย แล้วลิงเนี่ยก็ไม่ได้เก็บมะพร้าวอย่างเดียว เพราะเรายังใช้ลิงถือลูกท้อด้วย ส่วนกบนะก็ไม่รอดหรอก เพราะบ้านเราใช้กบเหลาดินสอ ใช้เป็ดทำความสะอาดห้องน้ำใช้เต่าทารักแร้นกแก้วก็จับมาทำสบู่ตะขาบ5ตัวยังเอามาทำยาอมเลยส่วนสัตว์ใหญ่อย่างเสือก็เอามาทำยาหม่องและก็ยังมีสัตว์อีกมากมายที่คนไทยเอามาใช้ฝรั่งค่ะเข้ามาอ่านถึงกับช็อกเลยและถ้าฝรั่งรู้นะคะว่าแพนด้าสัตว์ประจำชาติจีนเรายังเอามาใช้ส่งอาหารโอ้โหฝรั่งอกแตกตายแน่ค่ะคุณผู้ชมบางคนนะคะก็ประชดหนักค่ะบอกว่าpetaอยากจะช่วยลิงเหรองั้นเดี๋ยวจะส่งลิงลพบุรีไปให้ดูแลสัก10,000ตัวดีไหมแต่ในขณะเดียวกันค่ะทางฝั่งไทยนะคะบางคนก็ออกมาชี้แจงอย่างจริงจังค่ะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมะพร้าวเนี่ยมันพันเตี้ยแล้วสูงไม่ถึง3เมตรคนก็เอื้อมถึงและความจริงแล้วเนี่ย 99% ของอุตสาหกรรมมะพร้าวไม่ได้ใช้ลิงเก็บแล้วนะคะเพราะว่ามีเครื่องจักรและแรงงานคนช่วยเก็บจะใช้ลิงไปเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายเยอะไหนจะค่าเลี้ยงค่าฝึกอีกสู้ดัดแปลงพันธุกรรมต้นมะพร้าวให้มันเตี้ยดีกว่าไหมเก็บง่ายจะได้ไม่ต้องใช้ลิงปีนและไอการใช้ลิงเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นวิธีเก่าแก่นะคะที่ชาวบ้านเขาใช้กันมันก็มีบ้างแหละในบางชุมชนเล็กๆที่ใช้ลิงเก็บมะพร้าวแต่ว่ามันก็ได้รับการฝึกอย่างดีค่ะไม่ได้ถูกบังคับไปทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วลิงก็ไม่ได้ถูกทารุณกรรมด้วยตรงกันข้ามค่ะพวกมันได้รับการดูแลอย่างดีจนบางครอบครัวถึงกับสอนลูกเลยนะคะว่าให้เรียกลิงว่าพี่ชายเพราะว่าถือว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวซึ่งบางครั้งค่ะลิงยังได้รับความรักมากกว่าบางคนซะอีกก็ต้องถามกับpetaนะคะว่าไปเจอข้อมูลนี้มาจากไหนหรือว่าแค่ดูการ์ตูนลิงเก็บมะพร้าวแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละค่ะถึงแม้เราจะอธิบายไปแล้วแต่ต้องบอกว่าฝรั่งเนี่ยเถียงเก่งจริงๆนะพูดขนาดนี้ยังไม่เชื่อยังเถียงค่ะบอกว่าฉันเนี่ยเห็นนะว่ามีรายงานหลายฉบับรายงานว่าไทยใช้ลิงเก็บมะพร้าวอ้างว่าลิงถูกฝึกฝนอย่างรุนแรงแถมยังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายจนองค์กรสิทธิสัตว์พยายามจะบอกว่ามันเป็นการทารุณสัตว์พวกเราจึงอยากจะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงสวัสดิภาพของสัตว์เท่านั้นเองซึ่งนั่นแหละฮะก็ทำให้คนไทยบางคนถึงกับเกรี้ยวกราดเลยค่ะบอกว่าที่จริงแล้วไทยไม่ได้ใช้ลิงเก็บมะพร้าวแต่ว่าใช้แม่เธอนั่นแหละเก็บแทนก็แหมคุณผู้ชมมันก็ต้องมีเดือดกันบ้างนะคะเรียกร้องอะไรกันจริงจังขนาดนี้ที่ประเทศที่ใช้อูฐขี่กันเนี่ยไม่เห็นจะไปประท้วงเลยว่าเขาเอาสัตว์มาทรมานเห็นเดินกันจนหลังปูดหน้านี่เหี่ยวเลยไหนจะพวกที่เอาห่านมากอกอาหารจนตับห่านโตแล้วก็มาทำฟัวกราวอีกอันนี้ก็ดันบอกว่าอร่อยซึ่งถ้าในต่างประเทศนะคะถ้าเทียบกันแล้วยิ่งหนักเลยเอาหมามาใช้ทางทหารเพราะว่าต้องการพึ่งพาทักษะมันให้มันดมระเบิดบ้างตามหาคนบ้างเสี่ยงชีวิตกว่าลิงตั้งเยอะซึ่งตอนนั้นก็เห็นว่ามีข่าวใช้หมาตามหาเด็กที่เครื่องบินตกในป่าเหมือนกันสุดท้ายค่ะเจอเด็กแต่ว่าหมาเนี่ยหายเข้าป่าไปทุกวันนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าออกมาหรือยังไม่รู้ว่าไปเจอเรื่องไม่ดีในป่าหรือเปล่าซึ่งอันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าน่าสงสารมากกว่าอีกแต่ว่าลิงของเราค่ะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันอันตรายเลยพวกมันได้รับการดูแลอย่างดีและนอกจากประเด็นของลิงเก็บมะพร้าวแล้วค่ะทางpetaเนี่ยยังเคยออกมาเรียกร้องนะให้ปล่อยหมาปล่อยแมวกลับคืนสู่ธรรมชาติไปเลยเพราะเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้ควรได้รับอิสรภาพโดยไม่ต้องใส่ปลอกคอไม่ต้องมีคนเลี้ยงแต่ถามว่าใครจะไปบ้าจี้ตามแกล่ะปล่อยสัตว์ที่ถูกเลี้ยงมาตลอดชีวิตให้ไปใช้ชีวิตเองเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากปล่อยให้สัตว์ไปตายเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยสรุปใครต้องเงิบกันแน่petaออกมาประท้วงแรงค่ะเรียกกระแสดราม่าหวังให้คนทั่วโลกแบนกะทิไทยแต่ก็เจอคนไทยสวนกลับแซะแบบจุกๆจนฝรั่งเนี่ยต้องเอาไปคิดกันใหม่เลยนะคะ เหล่าคอมเมนต์ฮาๆค่ะทำเอาpetaเนี่ยงงหนักว่านี่เนี่ยเรามาประท้วงผิดประเทศหรือเปล่า เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับฝีปากคนไทยก็ต้องเจอแบบนี้ค่ะ